สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง ทุกคนวันนี้ครูเมย์นะคะจะพานักเรียนมา พบกับแหล่งการเรียนรู้ ออมแต่ไม่อดอ่า โดยปกติแล้วนะคะถ้าสถานการณ์ปกติเนี่ย ในระดับชั้นป สอง เนี่ยเราจะมีการเปิดบัญชีออมเงินกับธนาคารออมสินเนาะวันนี้ครูเมย์จะพาคุณนักเรียนนะจ๊ะมารู้จักห้าวิธี การเปิดบัญชีแบบง่ายๆนะอ่ะเรามาดูกันเลยอันที่หนึ่งเก็บออมเงินก่อนใช้เสมออ่าวิธีที่ถูกหลายคนอาจเข้าใจว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่เหลือห้าบาทสิบบาทแล้วเราค่อยออมไม่ใช่อันนี้คือวิธีที่ผิดคือเราได้เงินมาเท่าไหร่เราต้องรู้จักการแบ่งเก็บอ่าแบ่งเก็บแล้วอีกส่วนหนึ่งเอาไปใช้นะคะอันดับที่สองวิธีที่สอง เก็บแบงค์หรือหยอดเหรียญใส่กระปุกอ่า สามทำบัญชีรายรับรายจ่าย สี่ใช้เงินในสิ่งที่จำเป็นห้าเปรียบเทียบราคาและคุณภาพของสินค้าที่จะได้รับนะคะอันนี้เป็นห้าวิธีง่ายๆที่นักเรียนจะสามารถออมเงินเก็บเงินและ รู้จักเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรู้จักการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในระดับชั้นป สอง เราก็จะมีวิชาสังคมที่จะสอนให้นักเรียนรู้จักการทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยแต่ทีนี้เห็นแต่บอร์ดการเรียนรู้ใช่ไหมคะนักเรียนก็จะไม่เห็นภาพเนาะทีนี้คุณครูเมย์จะพาคุณนักเรียนอ่าจะส่งต่อคุณนักเรียนไปให้คุณครูอีฟอ่าส่งต่อไปไหนคะคุณครูเมย์ส่งต่อไปดูสถานที่จริงไปดูธนาคารที่เราเมื่อเปิดเทอมแล้วสถานการณ์ปกติแล้วอะเราจะไปฝากบัญชีไปเปิดไปเปิดบัญชีกันที่นั่นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกับคุณครูอีฟกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ธนาคารออมสินสาขาท่าแฉลบนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาทำมาให้ความรู้แก่นักเรียนนะคะเกี่ยวกับธนาคารโดยจะเราจะเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะว่าการฝากเงินการออมเงินหรือว่าการถอนเงินมีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอสอบถาม สักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับการฝากเงินค่ะแต่ว่าอยากทราบว่าเอ่อทางธนาคารมีประเภทการฝากเงินกี่ประเภทนะคะ
หลักๆเนาะจะมีสามประเภทนะคะก็จะเป็นเผื่อเรียกเผื่อเรียกก็คือบัญชีออมทรัพย์เนาะแล้วก็เป็นเผื่อเรียกพิเศษเผื่อเรียกพิเศษก็คือลักษณะของมันก็คือจะแบบถอนได้เดือนละครั้งอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เป็นฝากประจำฝากประจำเนี่ยคือการฝากเงินก้อนเป็นตามระยะเวลาที่กำหนดเนาะประมาณเนี้ยค่ะมีประมาณสามประเภท
ค่ะเอ่ออยากทราบว่าแล้วดอกเบี้ยคิดยังไงอะคะ
ดอกเบี้ยเนาะ ตามประเภทเนาะถ้าเป็นเผื่อเรียกหรือเผื่อเรียกพิเศษเนี่ยเราจะคิดดอกเบี้ยโดย หารเป็นจำนวนวันเนาะ อันนี้คือดอกเบี้ยเป็นปีเนาะ ถ้าเราจะคิดดอกเบี้ยเนี่ย เราจะคิดนำอันเนี้ยไปหาร สามร้อยหกสิบห้า เนาะ แล้วก็คิดเป็นวัน จากจำนวน จากจำนวนเงินในบัญชี ซึ่งจะลงรับดอกเบี้ยเนี่ยสองครั้งเนาะ
ค่ะ
หนึ่งปีเนี่ยลงรับเดือนมิถุนา สิ้นเดือนมิถุนากับสิ้นเดือนธันวาค่ะ คิดสองครั้งประมาณนี้
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนี้ก็มีการฝากก็จะมีการถอนนะคะเวลามาถอนเงินอย่างเงี้ยมีต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะ
สิ่งที่ต้องเตรียมมาเวลาเรามาถอนเงินเนาะ สำคัญที่สุดคือบัตรประชาชนสมุดบัญชีเนาะ ใช้สองอย่างค่ะ
อย่างนี้ให้คนอื่นมาถอนได้ไหมคะ
การถอนโดยให้คนอื่นมาถอนเนี่ยคือการมอบอำนาจเนาะ การมอบอำนาจเนี่ยจะต้องมาขอใบถอนนะคะที่ธนาคารก่อน โดยธนาคารอาจจะ ให้เซ็นสองที่ มีด้านหน้ากับด้านหลัง โดยที่การที่มาถอนแทนเนี่ยหรือมอบอำนาจเนี่ยเนาะ จะต้องนำบัตรประชาชนของผู้ที่เป็นเจ้าของบัญชีมาด้วยเนาะ
ค่ะ
จะต้องเซ็นให้เหมือนด้วยนะ คนที่คนที่เป็นเจ้าของบัญชีค่ะต้องเซ็นให้เหมือน
วันนี้จะมีนักเรียนมาเปิดบัญชีใหม่อะค่ะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างคะ
สิ่งที่ต้องถามก่อนว่าน้องอายุเท่าไหร่
เอ่อเจ็ดขวบแล้วค่ะ
เจ็ดขวบเนาะ เจ็ดขวบเนี่ยก็คือจะต้องมีบัตรประชาชนแล้วเนาะ ต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงในการเป็นเอกสารแสดงตนนะคะ ใช่
ค่ะแล้วจริงๆแล้วเปิดได้ตั้งแต่อายุกี่ปีอะคะ
คือถ้าการเปิดบัญชีอะเนาะ เอ่อ ถ้าเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบเนี่ยเขาจะมีบัตรประชาชนสามารถเปิดเป็นชื่อตัวเองได้แล้ว ก็คือในกรณีที่ไม่ใช่ผู้เยาว์แล้วเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเด็กที่อายุต่ำกว่าเจ็ดปีน่ะเขาจะไม่มีบัตรประชาชน จะต้องเปิดเป็นบัญชีเพื่อผู้เยาว์ คือหมายถึงผู้ปกครองเนาะ เป็นชื่อผู้ปกครองเพื่อผู้เยาว์เด็กหญิงเด็กชายอะไรก็ว่าไปประมาณนี้ใช่
ขอบคุณมากค่ะ
ขอเชิญหมายเลข ห้าศูนย์แปด ที่ช่องบริการห้าด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาถามนักเรียนนะคะ ที่ว่าได้เปิดบัญชีใหม่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
อ่าแล้วหนูฝากวันนี้มาฝากกี่บาทคะ
หนึ่ง หนึ่งพันบาทค่ะ
แล้ววิธีการเก็บออมเงินหนูเก็บยังไงคะลูก
เหลือใช้จากโรงเรียนค่ะ
อ๋อเก่งมากเลยค่ะเขาบอกว่าเก็บจากการเหลือใช้จากโรงเรียนนะคะก็มาหยอดกระปุกออมสินไว้เดี๋ยวเราสัมภาษณ์คนต่อไปกันนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาสอบถามคนต่อไปนะคะคือน้องก้าวค่ะน้องก้าววันนี้มาเปิดบัญชีรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยครับ
อ๋อดีมากเลยเหรอครับแล้วจำนวนเงินกี่บาทคะ
สามร้อยยี่สิบบาทครับ
โอ้ตั้งสามร้อยยี่สิบบาทนะคะแล้วหนูเอาเงินที่ไหนมาออมอะคะ
ค่าขนมครับ
จากค่าขนมนะคะดีมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาสอบถามคนที่สามกันนะคะเออวันนี้ขอสอบถามคุณพ่อหน่อยนะคะว่ามาพาลูกชายมาเปิดบัญชีรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าน้องเขาจะได้แบบมีการออมเงินนะครับมีความภูมิใจในเงินของตัวเองครับเพราะว่าโดยปกติเขาก็ออมอยู่แล้วอยู่ที่บ้านอ่าแต่ว่ามันไม่เห็นเป็นแบบบัญชีอะไรอย่างงี้แต่พอเขามีบัญชีเนี่ยเขาก็จะภูมิใจตัวเขาเองด้วย
ค่ะ อ๋ออ่าแล้วโปรแกรมโปรแกรมวันนี้ฟ้าฝากเงินเท่าไหร่คะ
แปดร้อยเก้าสิบครับ
โอ้แปดร้อยเก้าสิบบาทเก่งมากเลยหนูเอาตังค์ที่ไหนมาออมคะลูก
เอาตังเก็บฮะ
เงินเก็บเองแล้วเอามาจากไหนพ่อแม่ใช่ไหมจากค่าขนมใช่ไหม
ใช่ ใช่ฮะ ใช่
อ๋อดีมากเลยค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการฝากเงินแล้วก็เปิดบัญชีนะคะ
ประโยชน์ของการออมเงิน หนึ่ง เงินออมสามารถนำมาซื้อสิ่งของที่เราต้องการได้ โดยไม่รบกวนพ่อแม่ สอง ในยามที่เจ็บป่วยเราสามารถนำเงินออมไปเป็นค่ารักษาพยาบาลได้ สาม เงินออมสามารถเป็นค่าเล่าเรียนของเราเองได้ สี่ เมื่อเราโตขึ้นเงินออมใช้เป็นทุนสำหรับประกอบอาชีพเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ค่ะ การออมช่วยให้เรามีคุณธรรมดังนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง ช่วยฝึกให้ให้เรามีคุณธรรมให้กับตัวเราเองนะคะ สอง ค่ะ ช่วยฝึกให้เรามีความประหยัดค่ะ รู้จักใช้จ่ายแต่สิ่งที่จำเป็นค่ะ สาม ค่ะ ช่วยให้เรามีความรับผิดชอบ รับผิดชอบในการที่ เอ่อ เรา เรารู้จักในการออมเงินเป็นประจำทุกวันค่ะ สี่ ช่วยฝึกให้เรามีความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ในการที่ เอ่อ เมื่อเงินเหลือที่เราจับเหลือเก็บอะค่ะ ก็นำมาออมค่ะ ต่อไป ห้า ช่วยฝึกให้เรามีระเบียบวินัยค่ะ รู้จักออมเงินในทุกๆวันค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนบุญสมวิทยา มีการจัดทำโครงการรู้จักใช้ได้ออมทรัพย์ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบหก ณ ตอนนี้ก็ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ และยังทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยให้นักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป หรือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ทำการเปิดบัญชีกับทางธนาคารออมสิน สาขาท่าแฉลบค่ะ ตามความสมัครใจ ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่มีการตอบรับเป็นอย่างดี ในทุกๆปีที่ทำโครงการนี้ เราจึงมีการจัดทำฐานการเรียนรู้ เรื่องออมไม่มีอด เพื่อให้นักเรียนได้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ทางสื่อออนไลน์ ได้อย่างสะดวกสบายในช่วงยุคโควิด สิบเก้า นี้ค่ะ ทางโรงเรียนบุญสมวิทยาขอขอบพระคุณ ธนาคารออมสินสาขาท่าแฉลบ และพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการฝากออมเงิน และการเปิดบัญชีกับทางธนาคาร พวกเรายินดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำแนวทางการใช้ชีวิตตามพระราชดำรัสด้านเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการออมเงิน มาใช้ในการดำเนินชีวิต ขอบคุณค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่าแหล่งการเรียนรู้ออมไม่อดของเรา คุณครูเมย์ได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในแหล่งการเรียนรู้ของเราด้วย โดยการมีความพอประมาณ ความมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกัน ความพอประมาณก็คือนักเรียนเมื่อได้รับเงินจากผู้ปกครองมารับประทานอาหารที่โรงเรียน แทนที่นักเรียนจะนำไปใช้กินขนม ซื้อน้ำทั้งหมดเลย นักเรียนก็รู้จักการแบ่งสรรปันส่วนนำมาออมเงินกับทางโรงเรียนส่วนหนึ่งและนำไปใช้ส่วนหนึ่ง เอาละค่ะเด็กๆทุกคน หลังจากที่เราได้เรียนรู้หลักของการออมเงิน ขั้นตอนและวิธีการออมเงินรวมทั้งประโยชน์ของการออมเงิน จากคุณครูอีฟและคุณครูไอซ์ไปแล้วนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าแหล่งการเรียนรู้ของเรายังได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ในแหล่งการเรียนรู้ออมไม่อดของเราด้วย โดยการมีความพอประมาณ คือเมื่อนักเรียนได้รับเงินจากผู้ปกครองมากินขนมมารับประทานอาหารที่โรงเรียน แต่นักเรียนก็รู้จักแบ่งสรรปันส่วนเงินที่ผู้ปกครองให้มาออมเงินส่วนหนึ่งและนำไปใช้ส่วนหนึ่ง ต่อมาความมีเหตุผลเพื่อฝึกให้นักเรียนมีวินัยในตนเอง รู้จักคุณค่าของเงิน สุดท้ายการมีภูมิคุ้มกันเมื่อนักเรียนรู้จักการออมเงินตั้งแต่ยังเล็กๆ เมื่อโตขึ้นนักเรียนก็จะมีเงินเก็บไว้ใช้ในในยามจำเป็น และมีความมั่นคงในอนาคต และเมื่อนักเรียนโตขึ้น นักเรียนก็จะเป็นส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วย สุดท้ายนี้คุณครูเมย์ คุณครูอีฟ และคุณครูไอซ์หวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์จากแหล่งการเรียนรู้ออมไม่อด ไม่มากก็น้อย และหวังว่าเราจะได้พบกันในเร็ววันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่จ้า